กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับวันนี้วันจันทร์ที่ 4 เมษายน 2565 ท่านผู้ชมนะฮะมาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่สำหรับวันนี้กันหน่อยวันนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ 24,800 กับ 92 คนผมย้ำก่อนนะครับว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยเป็นผลตรวจแบบ RT-PCR และเราก็มีผู้เข้าข่ายการติดเชื้อตรวจแบบ ATK Antigen Test Kit ครับ 15,900 กับ 72 คนเมื่อเอาทั้ง2ระบบมารวมกันไม่ว่าจะเป็น RT-PCR หรือเป็น ATK มารวมกันประกบกันเราจะได้จำนวนสุทธิอยู่ที่ประมาณสัก 48,800 กับ 64 คนสำหรับวันนี้นะฮะผู้ติดเชื้อรายใหม่แล้วก็คิดเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อ 30.47% ท่านผู้ชมนะครับในเมื่อเรามีผู้ป่วยรายใหม่แล้วผู้ป่วยรายเก่าที่รักษาตัวก่อนหน้านี้กักตัวก่อนหน้านี้กลับบ้านก็มีครับท่านผู้ชมนะฮะตัวเลขอยู่ที่ 27,254 คนแต่ในขณะเดียวกันผู้ป่วยใหม่เนี่ยก็เติมเข้าไปเรื่อยๆนะมันก็จะหมุนวนลูปไปเรื่อยๆเราก็ยังมีผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่กักตัวอยู่ไม่ว่าจะรักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลทั่วไปหรือแม้กระทั่งการไปกักตัวที่ Hospital ศูนย์พักคอยอย่าง Community Isolation หรือแม้กระทั่งการทำ HI Home Isolation ตัวเลขอยู่ที่ 256,254 คนแต่ตัวเลขท่านผู้ชมมันจะมีแฝงอยู่ประมาณสัก 1,858 คนสำหรับวันนี้นะที่เป็นผู้ป่วยอาการหนักมีปอดอักเสบและหนักมากกว่านั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 769 คนครับขอให้หายไวๆทุกท่านนะครับไม่ว่าคุณจะป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดงขอให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยทุกท่านส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตท่านผู้ชมในวันนี้ 97 ท่านก็ถือว่าสูงขึ้นเรื่อยๆๆๆเขาบอกว่ามันเกิดจากกลุ่มเสี่ยงนะที่ 608 กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน booster หรือแม้กระทั่งไม่ได้รับตั้งแต่เข็ม 1 เข็ม 2 เลยอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมใครที่มีผู้สูงอายุกลุ่มเสี่ยงอยู่บ้านควรจะต้องตรวจตาตัวเองนะรักษาสุขภาพตัวเองการอย่าตกแมสสวม2ชั้นล้างมือบ่อยๆก่อนจะเข้าบ้านก็เสื้อผ้าทำความสะอาดให้เรียบร้อยแต่ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียและการจากไปกับ 97 ท่านด้วยนะครับส่วนวัคซีนท่านผู้ชมนะฮะเข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 เมื่อวานนี้สามารถฉีดไปได้ 19,643 โดสครับประมาณนี้คุณผู้ชมนะฮะก็มาอัปเดตให้ฟังกันประจำรายวันกาดอย่าตกตอนนี้เราเจอกับโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็เป็นสายพันธุ์ย่อย BA.1 BA.2 ตามมาติดๆก็คือ XE Delta Cron เพราะฉะนั้นกรุณาฮะห่วงตัวเองเยอะๆนะเข้าใจแล้วว่าห่วงเยอะมากแล้วตอนนี้ต้องห่วงมากกว่านี้อีกครับไม่งั้นเดี๋ยวรัฐบาลจะบอกว่าเรากาดตกและเราต้องรับผิดชอบกันเองประมาณนั้นฮะขอบคุณครับ